สวัสดีค่ะพี่น้อง เลิกงานแล้วค่ะ เลิกงาน 3 โมงครึ่ง มาพบพี่เพียงหน่อยแล้วเนาะค่ะ มารออีนางเลิกงาน 3 โมงครึ่งมีรถไฟกลับบ้านตอน 4 โมง 10พี่น้อง แต่ว่า รถไฟบ่แล่นอีกแล้วพี่น้อง เขาว่า เขาเขียนว่า บ่มีรถไฟจากเมืองโวสไปถึงดาแลเนาะค่ะ นะ ปวดหัวพี่น้องเอ้ยเดินทางแต่ละมื้อมื้อนี้ลมแฮงค่ะมื้อนี้มีลมฝนตกมื้อนี้ฝนตกปรอยๆเบิดมื้อเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อากาศหนาวค่ะ พี่น้องโอ้ยปวดหัวแต่ละมื้อเดินทาง นี่ค่ะพี่น้อง อีนางไปได้ตอน4โมงคันของอีนางไป4โมง10นาทีเนาะค่ะแต่เขาบอกว่าเนี่ยนะ บ่มีรถไฟจากเมืองโวสไปดาและเนาะค่ะ คันตอนบ่าย3บ่าย3:55ไปได้แล่นได้แต่ว่าอีนางบ่สามารถขึ้นได้บ่าย3:55นะเห็นบ่ อีนางบ่สามารถขึ้นได้เพราะว่ามันเป็นรถไฟจากออสโล อีนางบ่สามารถขึ้นได้ออสโลไปบาลาเกนมันวิ่งเส้นเดียวกันเลยค่ะแต่ว่า อีนางบ่สามารถขึ้นได้เนาะค่ะเพราะว่าตั๋วรถไฟที่อีนางซื้อเป็นรายเดือนนั่นวิ่งไปได้เฉพาะ อัน อิหยังก็โวสบานชื่อรถไฟเนาะค่ะโวสบานอีนางบ่สามารถไป คันจากออสโลไปบาลาเกนได้ตอนบ่าย3:55อีนางจะต้องไป4โมง10นาทีแต่ว่า4โมง10นาทีบ่แล่น พี่น้องอีนางคิดว่ามันก็เขาคงจะ จัดเตรียมรถบัสไว้ให้นั่นล่ะ โอ้ยปวดหัว <laughs> ทั้งบรรยากาศมื้อนี้ค่ะ รถบัสแล่นใน โวดนั่นน่ะสีส้มขาวนะ จอดเรียงกันอะไรอยู่ คันของอีนางสงสัยจะเป็นคันสี เขียวเขียวขาวอีกคือเก่านั่นล่ะ บรรยากาศอยู่ในเมืองโวสมื้อนี้ค่ะตอน3โมงครึ่งพี่น้อง เลิกงานรอรถกลับบ้านบรรยากาศครึ้มฝนตกค่ะแต่ตกแบบตกปรอยๆเด้อ ตกบ่แฮงดอกแต่บรรยากาศครึ้มเบิดมื้อบ่เบิดมื้อดอกช่วงประมาณ บ่ายๆบ่ายโมงบ่ายสองนี่มีแดดอยู่ แต่อากาศหนาวค่ะอากาศช่วงนี้หนาว อากาศมื้อนี้หนาวจ้ะ โอ้ย พาเพียงน้องย่างไปเบิ่งฝั่งทะเลสาบฝั่งนั้นก่อนนะมีเวลาเหลืออยู่พี่น้อง รถบ่ทันมาดอกมีเวลาครึ่งชั่วโมง หิวอยู่เดะ แต่ว่าเงินบ่ค่อยมี <laughs> เงินเบิดพี่น้องอีนางเงินเบิด <laughs> อีหลีเดะโอ้ยลมแรง เงินอีนางเบิดเดะเงินเบิดบัญชีเลยบ่แม่นว่าเบิดบัญชีดอกมันก็ของอีนางอะจะเปิดอยู่บัญชีหนึ่งแม่นบ่ แต่ว่าบัตร ธนาคารหนึ่งอะสามารถเปิดได้หลายบัญชี พี่น้องเข้าใจบ่ว่าอีนางอะโอ้โฮลมแรงลมแรงบ่พี่น้อง ลมแรงจักหน่อยเด้อ เว้าแข่งลม คืออีนางเปิดธนาคารธนาคารหนึ่ง แต่ว่าสามารถเปิด สามารถมีได้หลายบัญชี นึกออกบ่ <laughs> เข้าใจบ่ เข้าใจที่นางเว้าบ่ นั่นแหละ ส่วนอีกบัญชีหนึ่งอ่ะจะเป็นเงินที่พ่อใหญ่ลาวให้อีนางมาก้อนหนึ่ง ก้อนบ่ใหญ่ดอก ก้อนน้อยๆ ลาวสั่งไว้เลยว่าห้ามใช้ ห้ามใช้เงินก้อนนี้ว่าซั่น ตอนแรกอีนางบ่เข้าใจลาว เอ้า เงินถึงมันจะเป็นเงินเธอ แต่ว่าเธอให้ฉันมาแล้ว เป็นหยังฉันจึงบ่มีสิทธิ์ใช้ คันเธอบ่ให้ฉันใช้ เธอจะให้ฉันมาหากินสิแตกอิหยัง ตะกี้นี่อีนางเครียดพ่อใหญ่เด้ ให้เงินเฮามาแล้ว แต่บ่ให้ใช้พี่น้อง มีการห้ามบ่ให้ใช้อีก ห้ามใช้เด็ดขาดเลย เธอห้ามใช้ว่าซั่น เก็บไว้ เธอห้ามใช้ เอ้า มึงจะให้กูมาหากินสิแตกหยัง ใช้ก็บ่ได้เนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็เข้าใจเนาะค่ะ พ่อใหญ่ลาวหวังดี เพราะว่าลาวบ่อยากให้ใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย แต่ตั้งแต่ที่ลาวให้เงินก้อนนั้นมา มันก็โดนแล้วเด้ โดนแล้ว จนถึงทุกมื้อนี้ก็ยังเหลือคือเก่า คันว่าตอนนั้นพ่อใหญ่บ่ห้าม แล้วอีนางใช้ไป มันก็เบิดไปซื่อๆ พี่น้องเนาะค่ะ แต่ส่วนเงินที่อีนางเฮ็ดงานที่ว่าใช้จ่ายน่ะ เบิดแล้ว <laughs> เบิดแล้ว เหลือ ยังเหลือติดบัญชีอยู่ประมาณ 300 นี่ล่ะ 300 โครน แล้วเมื่อวานนี่ธนาคารเขาหักเงินอีนางค่าบัตร ATM ประจำปีพี่น้อง บอก โอ้ย ห่ามึงเอ้ย เงินเดือนยังบ่ทันออก แล้วมาถืกหักค่าบัตร ATM อีก เบิดเกลี้ยงขอรอเลยบัดทีนี้ พ่อใหญ่ลาวเหลือโตน <laughs> พ่อใหญ่ลาวเห็นเงินในบัญชีอีนางบ่เหลือ ลาวก็เลยโอนให้เมื่อวานนี่ 500 พี่น้อง ลาวบอกว่า เธอต้องมีเงินติดไว้สักนิดสักหน่อย เผื่ออยากกินนั่นอยากกินนี่ เผื่อไปไหนอยากซื้อนมซื้อขนมปังกินจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ว่าลาวก็ให้บ่หลายดอก พ่อใหญ่อีนางถึงแม้ว่าลาวจะเป็นคนขี้งก ลาวจะเป็นคนเขี้ยว แต่ว่าก็คือลาวมีเหตุผลของลาวแหละพี่น้อง เนาะค่ะ <laughs> เมื่อวานลาวให้เงินมา 500 อย่าว่าอวดเถาะ เล่าสู่กันฟังซื่อๆ พี่น้อง พาพี่น้องย่างมาเบิ่งตรงฝั่งทะเลสาบตรงนี้ โอ้ย ลมแหม ลมแฮง โรงเรียนเขาเลิกเรียนกันเบิดแล้วล่ะ เฮ้ย บรรยากาศมืดจักหน่อย ลมแฮงจักหน่อยเด้อพี่น้อง บรรยากาศหลังโรงเรียนอีนางตรงทะเลสาบ ช่วงหน้าร้อนนี่คนหลายหลายพี่น้อง แล้วก็จะมีพวกซุ้มขายของ ซุ้มอิหยังมาขายของกันเต็มพี่น้อง หน้าร้อน เดี๋ยวรอถ้าเบิ่งหน้าร้อนเด้อ นุ่นสงสัยรถของอีนางจอดอยู่ตรงพุ้นเขียวๆ ขาวๆ พุ้นนะ ที่จอดรถพุ้นนะ รถบัสจอดเรียงรายกันอยู่นะ รอเวลาออกพี่น้อง รอเวลาออกตอน 4 โมง 10 นาที ตอนนี้เพิ่งแต่บ่าย 3:40 เนาะค่ะ บรรยากาศเบิ่งเถอะพี่น้อง โอ้ย ลมแฮง ลมแฮงบ่พี่น้อง บรรยากาศครึ้มค่ะมื้อนี้ โอ้ย หนาวอีหลี ลมก็ได้ เบิ่งเด็กน้อยมันเล่นกัน เด็กน้อยฝรั่งมันแข็งแรงอีหลีเด้อพี่น้อง คนฝรั่งนี่มันแข็งแรงอีหลีเด้ ตั้งแต่น้อยๆนี่พ่อแม่ก็พาเฮ็ดกิจกรรมแต่น้อยๆเลย ออกเรือ เดินเขา เดินหิมะ เล่นสกีนี่มันเมื่อยเด้พี่น้อง ออกกำลังกาย ทำกิจกรรมกัน มันเมื่อยเด้พี่น้องค่ะ เราแบบว่าพอเราทำกิจกรรมบ่อยๆหลายๆเป็นประจำนี่มันก็แบบว่าออกกำลังกายไปในตัวนะแม่พี่น้องค่ะ บรรยากาศ โอ้ย หนาว หนาว หนาวแล้ว หนาวแล้วเด้ นางสิย่างกลับแล้ว หนาวแล้ว หนาวแล้ว พี่น้อง ช่วง 3 โมง 3 โมงครึ่ง 4 โมงนี่รถหลายพี่น้อง รถในเมืองนี่หลาย บ่ว่าจะเมืองน้อยเมืองใหญ่ เพราะว่าช่วงนี้เขาเลิกเรียน เลิกเรียนแล้วก็เลิกงานกัน รถหลาย เดี๋ยวนางจะข้ามฝั่งไปนั่งรอรถเมล์อยู่ฝั่งนู้น รถบัส มันเอิ้นได้สองอย่างแหละ รถบัส รถเมล์ <laughs> ถ้าพูดถึงเงินในบัญชีนางเบิด นางบ่มีเงิน อีนางก็บ่เอ่ยปากขอพ่อใหญ่เด้ แต่เมื่อวานเนี่ยพ่อใหญ่ลาวเบิ่งบัญชีของอีนางเองเนาะค่ะ ลาวเข้าไปเบิ่งบัญชีของอีนาง เพราะว่าอีนางให้เปิดบัญชีให้ลาวเบิ่งว่า เนี่ย ไอ้ธนาคารมันหักเงินฉันเนี่ย มันหักค่าหยังเนี่ย เธอเบิ่งให้ฉันดู มันหักค่าหยัง ว่าซั่น อีนางตื่นน่ะนะ ย้านแบบว่ามิจฉาชีพมาหลอยเอาเงินเฮานะพี่น้อง นึกออกบ่ ข้ามถนนก่อน ข้ามถนนอยู่นี่ รถเขาก็จอดให้เฮาข้ามเด้ แต่ก็เฮาก็ต้องเบิ่งนำ บ่แม่นเสลอนึกอยากข้ามก็ข้าม <laughs> น้อง รอขึ้นรถ โอ้ย หาโต๊ะนั่งก่อน นั่งรอขึ้นรถ ไคแน่ โอ้ย ชีวิตเมียฝรั่งพี่น้องเอ้ย รถมาแล้วค่ะ เดี๋ยวนางย่างไปขึ้นรถก่อน รถมาจอดรอแล้ว ไคแน่อยู่ รถมาจอดรอก่อน ให้ขึ้นก่อน มันหนาว <laughs> ขึ้นไปนั่งรอเทิงรถก่อนพี่น้อง มันหนาว ลมแฮง โอ้ย โอ้ย รถเมล์คือหลายแท้วะ ขึ้นรถแล้วพี่น้อง คันนี้นี่ไว้มีหม่องให้วางโทรศัพท์นำนี่ แต่ละคันก็บ่คือกันพี่น้อง บางคันก็มีที่ให้เสียบแบตโทรศัพท์นำ แบบว่าเราเอาสายเคเบิลมา เขาจะมีหม่องเสียบ เออ อันนี้มีอยู่ มีอยู่ แต่ว่าอันนี้เป็นเสียบแบบเสียบปลั๊กพี่น้อง นี่ เห็นบ่ นี่ บางคันจะมีแบบว่าให้ใช้เฉพาะสายเคเบิลเสียบ บางคันก็จะเป็นปลั๊กแบบนี้พี่น้องค่ะ รถบัสทุกคัน แทบทุกคันแหละ มีแต่รถบัสคันแบบว่าเก่าๆ แหน่นั่นแหละที่บ่มีเนาะค่ะ แต่ว่าส่วนมากแล้วก็จะมีทุกคันนั่นแหละพี่น้อง ที่ว่ามีที่ให้ชาร์จโทรศัพท์นำเนาะค่ะ เข้ามานั่งรอในรถไคแหน่พี่น้อง อุ่น ข้างนอกหนาว หนาวลมค่ะ สิวอีนาง ตุ่มอีนางมันขึ้นหยังตรงนี้ <laughs> พี่น้อง โอ้ย คือบ่ขึ้นตรงนี้ไปซะเนี่ย <laughs> มื้อนี้กลับไปกินข้าวกับหยังดีน้อ หรือว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวอีกวะ <laughs> เดี๋ยวโทรบอกพ่อใหญ่ให้ออกมารับอยู่ดาแลพี่น้อง เพราะว่ารถเมล์เข้าบ้านอีนางบ่มีแล้วเนาะค่ะ รถเมล์เข้าบ้านอีนางเบิดตอน 4 โมง 4 โมง 4 โมง 14 แล้วก็มีอีกรอบหนึ่งก็ 2 ทุ่ม มีแค่นั้นเนาะค่ะ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่บ้านพี่น้อง คนเริ่มเข้ามากันหลายแล้ว เว้าคนเดียวอายเขา อายเขาเจ้า